พื้นที่ไม่พอไอ้เหี้ย ไว้ร้อยร้อยร้อยจิกอะไอ้สัตว์พื้นที่กูมีเหลือสองสิบสองกิกอะ
ซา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 
กูเล่นอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซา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 วะ
เดี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับตะโบตะบาตะเบส
กูว่าเขาคงงงไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรวะไอ้เหี้ยสองคนเนี้ย เขาคงคิดในใจอะกูว่าเพื่อน
เย้พี่คิดในใจว่าเขาไม่คิดนอกใจผมป่ะเพื่อน เย้
จริงพี่
เย้โคตรหล่อเย้หล่อรวยอ่ะหล่อรวย เย้ทรงโคตรดีเลยเย้ทรงมึงอ่ะ ชอบทรงเวลาทรงแอครวยอ่ะชอบอ่ะ ชอบทรงตอนนั้นอะรู้สึก
แต่กูชอบทรงแกอะทรงที่แกตอนตอนแกเมาอะพี่
<laughs>
<laughs> ตอนแกเมาอ่ะแกฮาจัดอ่ะ เฮ้ยขับรถอะไร เฮีย
ทรงเป็นโคตรได้อะ
ไอ้ยแกหาเรียบดีวะ แกหาแกหาเรียบดีวะ
เยี่ยมดีเลยวะ
จะดีอะเพื่อนก็จะดีอะก็จะดีชัดแล้วเพื่อน ทรงแกอะทรงแบบหาเรียบขับรถเหินแล้วหนีอะ
หนีอะไรเพื่อนผมไม่เคยหนีเพื่อน ในคโนหนีนะเพื่อน
หนีเฮีย
ผมไม่เคยหนีเพื่อนจริงเพื่อน
หนีไอ้เฮียก็หนีแล้วเพื่อน
ผมไม่เคยหนี หนีเพื่อน ผมหิวข้าวอ่ะเพื่อนผมไปกินข้าวอะผมยังไม่ได้
กินข้าวดิเพื่อนกินข้าวดิกูจะไปกินข้าวแล้ว
หนีอ่ะ หนีอ่ะหนีอ่ะ
ผมจะไปทำห่อศพแล้วผมก็ไปนอนแล้วพี่ เรียกพี่โนด้วยว่ะพี่โนสวัสดีครับพี่
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เออไม่ใช่ครับผมเหรออ๋อข้างหลัง
อ่ะ กินข้าวว่ามึงโดนยึดรถ เหี้ยยึดอาร์สุดมึงเพื่อน อาร์สุด เออเฮียอุ้ยเฮีย
โดนไปดิเฮียโดนไปดิสัตว์
เฮียแม่งกาดมาเลยสัตว์ไอ้เฮียยูซี่เลยเมื่อกี้
ไม่ไหวกูหรอกเพื่อน จริงๆมึงลงไปซ้ำก็ตายนะเมื่อกี้
กาดมาเลยเฮีย กูดิจะตายสัตว์แม่งควักปืนรอเลยสัตว์เมื่อกี้ไอ้เฮีย
เฮ้ยกดเกาะผิดไอ้เหี้ยแป๊บนึง
ต่ออะไรวะ
กดเกาะบักก่อน
ทำยังไงวะเกาะบักเออถ้ากูใส่เกาะบนรถแล้วมันไม่ขึ้นทำไงวะให้มันกลับมา
ขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้ว เนี่ยคืออะไรเห็นปะ
ไอ้มึงก็เสียอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยเสียใหม่
ไม่เสีย กอบบักกอบบัก ไม่เวลามึงใส่มึงต้องลงรถไป
อ๋อ เกาะแดงใส่หมดรถไม่ได้เลยไอ้เหี้ยแบบมันบล็อกไว้เลยอะ
มาติดต่อเรื่องนี้นะครับ เหรอครับทีจี
ที่อยู่ไหมครับ
ครับครับผม
มาติดต่อเรื่องโป๊ยไก่นะครับที่ที่ที่ฝากไว้สองวันที่แล้ว
รอสักครู่นะครับ
เอาคุยยศใหญ่เลยครับ ซื้อโป๊ยไก่อะ ไม่เป็นยิงโอ้ยเหี้ยปืนกลมันยิงบนรถได้ด้วยเหรอไอ้สัส
คุยมาดิเหี้ยคุยแล้วมาดิสัตว์คุยอะ
ไม่ไล่มึงหรอกพี่ตามแกไม่ทันพี่
ปะระเข้าที่รถอะเพื่อนปะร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 ะเนี่ย
มันเลงไล่ไอ้สัตว์เมื่อกี้มันเลงไล่ไอ้เหี้ย
ใช่อะ
เออมันเลงรอไล่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ รอเลยอะมันรอเซ็ตหย่อเลยอะ เหี้ย อุ้ยไอ้แจ็ค แจ็คไอ้แจ็ค ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้แจ็คไปดิ
โอ้ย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 
กูตาย
เหี้ยตือโป๊ยไก่ทำคุยนะมึงทำแสบนะไอ้เหี้ยหมาวัด ทำคุยเหรอมึงวะไอ้เหี้ยเสี่ยว
เหี้ย โคตรแรงไอ้นี่ไอ้เหี้ยไม่โคตรแรงเลยไอ้สัตว์
ใครเขาจะเอามึงวะเหี้ยหมาวัดออกมาดิมึงอะ
เหี้ย
เหี้ยรถเป๋เลยเพื่อนรถยิงล้อรถเป๋อะทำผมเป๋อะเย่
เกือบตกน้ำมาเพื่อนเมื่อกี้พี่
เขาทำผมเป๋ก็ทำผมเซอะเย่ มีไม่กี่คนที่ทำผมเซได้อะเย่
แกเกือบตกน้ำ
ทำคุยเลย
<laughs> ไม่ทำเหี้ยอะไรอ่ะก็เออถูกก็ดี อะไรอ่ะ
ทำเหี้ยอะไรอะ มันไม่ไหวกูนะเอาจริงอะถ้ากูลงไปเมื่อกี้ก็จริงอะมันไม่ไหวนะ
ไหวไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวมันไม่ไหว
จริงพี่ ผมยาก่อนเลยถอดเลือดเต็มๆอะ
โอ้ยเหี้ยแม่งยิงเกาะกูหมดเลยอะ
นอนดินอนดินอนรถอะ
อะไรนะนอนใช่กดนอนนะครับ
งำคุย
เฮ้ยเฮ้ยมึงกดนอนอ่ะมึงก็ขับไปหามันนะมึงกดนอนมันยิงไม่โดนมันกดนอนอ่ะอีโมนอนอ่ะ
นอนกันวะ
สลีปไง สลีปอะไรก็ได้อ่ะ สลีปไออันที่ห้า สลีป สลีปหกอ่ะ เอออันที่ห้า แล้วมึงก็ <laughs> แล้วมึงก็ขับไปหา มาติดต่อ เออมาติดต่อเรื่องเปลือกไว้ไก่อ่ะ เอ้ย เฮ้ยเหี้ยกูกดสตรีแหละไอ้เหี้ยเราอ่ะ กูกดสตรีแหละไอ้เหี้ย
คนเราสาดคนเราเจอคนเราสาดเวลากระโดด
เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูไม่โดนอะไรเลยไอ้เหี้ยก็ชิวอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ดูแล้วกูเหินดิ
โคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ย
อย่างเวอร์อะดูดิเหี้ย เอาไปกับแบบ
มันหายแล้วมึงเบิกรถเปล่าวะ
เออเล็ง เล็งเล็งเล็ง
เฮ้ยเหี้ยมันเลงมึงอ่ะ มันแอบเว้ยมึงเชื่อกูดิมันแอบตามตามบ้านเลยแบบลุมลุมยิงเราเราเข้าไปเราโดนล้อมเพื่อนเราโดนปิดกล่องเลยอ่ะ ถ้ามึงขับเข้าไปมันโดนปิดกล่องเลยเพื่อนเขาจะปิดกล่องเราอ่ะ เออ เหี้ยแม่งรอปิดกล่องเลยเหี้ย
ไอ้เห็นเห็นด้วย
มันเห็นได้ไงวะ
เห็นได้ไงวะ
มันเล็งรอเลยอ่ะไอ้เหี้ยเออมันรู้ได้ไงวะ ได้ยินเสียงรถด้วยเหรอ ไอ้ยานะไม่ได้ยินเสียงรถด้วยไอ้เหี้ย มึงไม่โดนเลยเพื่อน
กูตาย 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 ไอ้เจ็ดเพื่อนรอดนะ
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้างพี่นาขอสั่งละวันละกักวันละแบนละวันละกักเลยดาละโซดานะแม่ทองอะไรแล้วไม่
ผมร้องอย่างนี้ที่ไหนแล้วเนี่ย
เอ้าก็พอเคยได้ยินกองเชียร์ลำวงมาร้องกันนะ
เออวันละกักวันละแบนโซดาไม่ต้องก็เมาตาปริบเลยที่พ่อ
แล้วมันร้องไงแล้ว
ร้องอย่างนี้เอาฟังนะพ่อโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันชัง
เจ็ด เจ็ดกลับมาช่วยกูเพื่อนเจ็ด
ตอนบวชใจ วันนี้แล้วนอพี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไทย และปฏิบัติแบบของ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนม
ที่เป็นชาวไทยมันในธรรมาต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมนะพอพรรษาแก้วตาคงสมนะคงได้รู้พิรมนะว่าครองรักกัน
แม่ทองพันช้างพี่นาขอสั่ง ตอนบวชใจ วันนี้แล้วนอพี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไตร และปฏิบัติแบบของ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนม
ที่เป็นชาวไทยมันในธรรมา
เดี๋ยวกลัวมาแลกเดี๋ยวตาย เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวในตู้มาแลกเดี๋ยวตายแน่แค่นั้นแหละ
เกลียวรักก็จะได้มันถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่หัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ ก็เพียงกาย
น่ากินยากันยากัน taser ไม่ได้กันตายนะครับน้อง
ที่ว่ากันไว้
เฮ้ย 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 เฮ้ยอุ้ย
เอาเอากลับโรงพยาบาลครับหมอ
เสียใจ กลับมาเชื่อเลยสาย
เด้งเคสหน่อย เด้งเร็วไปอ่ะ
พูดดีๆก่อนครับพูดดีๆก่อน
งั้นก็ไม่ต้องกลับ
เอา <laughs> เฮ้ยเฮียใจร้ายเกินน้องได้ชอบจริงผู้หญิงแบบเนี้ย หน่วยงานด้วย วายสุดท้ายก็กลับมาอุ้มวายสุดท้ายก็กลับมาอุ้มสุดท้ายก็กลับมาอุ้มอยากอยู่ด้วยอะดิ
ฮ่า
เอาดิเอาดิปล่อยบอกหมอแน่เอาดิเอาดิยศใหญ่ด้วยไม่ใช่เหรอ
หมอ
ไม่ครับไม่บอกหมอแน่เอาดิเอาดิปล่อยดิก็ลองปล่อยดิ
อะไรเนี่ย
ฟ้องแน่เอาดิปล่อยดิ
ทีซีเอากลับโรงพยาบาลครับ
ครับ รู้เรื่องครับเด็กน้อย
ขนาดนี้เลยค่ะ <laughs>
อ่าพวก เจ เค เป็นอะไรตายหมดอะครับหมอ
อืม
มีประเด็นนะดิพี่พี่ชูผมมาละ
ประเด็นอะไรวะประเด็นเดี๋ยว
ไม่ได้มันอยู่
โรงพยาบาลพี่
ไปชุบ
ท้ายรถแล้ว
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล เอ๊ะเขาเขาได้แบบเขาจะอยู่กับหญิงตลอดเวลายี่สิบสี่อะไรเงี้ย all day all night อะไรเงี้ยวะตาตีอะตาตีตาตกต้นตาลอะ ไม่เห็นเหมือนกูเลยนะเพื่อนใช่ปะ กูนี่แบบเวลาคุยกับใครคุยคนเดียวเพื่อน
ฝันดีค่ะ
เนี่ยอย่างเช่นหมอคนเนี้ย แต่เขาก็ไม่คุยกับกูนะวันวันหนึ่งอะ
พี่อยากไปรอบเมืองกันไหม
อยากอยู่ด้วยไหมล่ะเดี๋ยวถ้าอยากอยู่ด้วยก็ชุบมา
แบบค่อยชุบตอนห้านาทีสุดท้าย
ถ้าอยากอยู่ด้วยก็ชุบมา
แล้วถ้าไม่อยากอยู่ไม่ต้องชุบใช่ไหม
ถ้าไม่อยากอยู่ก็พาไปโรงพยาบาล แต่ถ้าอยากอยู่ด้วยก็ขับโรงพยาบาลไปนิดนึงก็ได้
อะไรเนี่ย ยังไงก็ต้องกลับโรงพยาบาลอยู่แล้ว
เอาแล้วไม่ขับเลยไปหน่อยไง
ไม่ต้องเด้งเคสนะเดี๋ยวมันไอ้นั่น
ครับ เด็กน้อยอ่ะ ไปดูตาตีไป เดี๋ยวมันจะไปละไปดูตาตีนู่น
ขอเลข หนึ่งศูนย์หกแล้ว เออผมโอนในของเพื่อนไปแล้วนะครับ
โอเค
เชี่ยมันยิงทะลุกระจกเลยวะ เฮ้ยสวัสดีน้อง
เวทเวททำอะไรเวท เวท
ครับผม
เยสไอ้เหี้ยเวทแบกแก๊งแล้วนะน้อง
เอ ส
ครับไม่ใช่ไม่ใช่เวทครับ
เอ
คาเฟ่เดิมครับคาเฟ่ ไปส่งด้วยครับ จ่ายหรือยังเอ่ย
ยังยัง ถอดหน้ากาก
ไม่อะ ถอดก็กลัวดิ
เร็วๆเร็วๆเคสเดียว อ๋ออีกคนไม่ไปโอเค
โอเค มาอยู่โรงพยาบาลคนเดียวครับ เอา
หมอมันน้อยไม่เห็นเนาะไม่เห็นจำนวนหมอเลยเหรอ
อ้าว
เห็นจะถามไหมครับ อืมมาต้องฟึดฟัดด้วยไม่เจอกันห้าวันฟึดฟัดเลยนะ
ถ้าสีเหลืองมันเจ็ดเดียว
ฟึดฟัดทำไมถามเนี่ย
อะไรเนี่ย
อย่าฟึดฟัดเข้าใจไหมไอ้น้องมันคนละรุ่นกันอะ
พูดเลยยังยังไม่ได้พูดฟุดฟัดเลย
โอเคน่ารักมาก สวัสดีค่ะหรือยังเนี่ย อืม สวัสดีค่ะก่อนเร็ว เอานี่อยากอยู่ด้วยนะเนี่ยนี่ไม่ไม่ปล่อยลงนี่อยากอยู่ด้วยนะเนี่ย แน่ พูดตรงไม่ได้
เอาไปไปไปลงลงลง
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ลง
สวัสดีค่ะ
ไม่
เร็ว
พี่หวัดดีหนูก่อน
ๆผู้ใหญ่ต้องไหว้เด็กก่อนนะ
ไม่ลงมาไหว้หนูก่อน
เราสวัสดีก่อนเร็ว
ไม่เอา
ถึงถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะลงเร็ว
ลง เป็นพ่อหนูปะเนี่ยสอนไม่หยุดเลย
อุ้ย ได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่เอาอ่ะหนูกลัว
อื้อกลัวอะไรอ่ะ
นี่จะลงดีๆปะเนี่ย
พูดดีๆก่อนเร็ว พูดดีๆเร็ว แจ้งตำรวจเลยบอกว่าไม่ลงรถอ่ะดิจับข้อหาอะไรอ่ะข้อหาไม่ลงรถไม่มีนะ
ได้ ข้อหาก่อกวนไง
ก่อกวนอะไร
ก่อกวนเวลาการทำงานของหมอ
ของหนู
ของหมอ
ของหนู
หนูอะไรเป็นคนไม่ใช่หนู พี่พี่ตาพี่ถั่วปะเนี่ยหนูเป็นคนนะ
ใช่เหรอ โอเค ไปก็ได้
เนี่ย
พูดดีๆก่อนไม่พูดจริงเหรอ
ให้พูด โอ้ยสวัสดีครับลงรถได้หรือยังครับ
ลงรถได้หรือยังคะ
ลงรถได้ยังเนี่ย
ลงรถได้หรือยังคะ
ลงได้แล้ว
โอเคโอเค
อ่านั่นนั่นพาไปรับเคสนะ
ไปดีกว่า
ช้า เฮ้ย เอฟสิบสอง
ไปเลย
เอฟสิบสองไว้แล้ว
อ่า